ศีลสมาธิปัญญา ศีลได้แก่การระวังสังรวมความคะนอง อันจะเกิดขึ้นทางกายและวาจาซึ่งสืบเนื่องมาจากความกดดันของสมุทัย ได้แก่กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาซึ่งจะเดินทางผ่านออกมา ทางกายและวาจา ศีลเป็นเครื่องระงับ หรือเป็นเครื่องกั้นกลางทางที่จะเดินออกมาแห่งตัวข้าศึก ซึ่งจะนำเรื่องมาเผาผลาญตนเอง สมาธิ คือความมั่นคงของใจที่มีรั้วกั้นคือศีลมีรั้วกั้นคือสติ มีนายทวารผู้จะคอยตรวจตราดู ความเคลื่อนไหวอันจะเกิดขึ้นจากหัวใจที่เป็นไปเพราะอำนาจแห่งความคะนอง ได้แก่ปัญญา ปัญญามีความเฉลียวฉลาด รอบคอบในความเคลื่อนไหวแห่งกายวาจาใจซึ่งเป็นธรรมชาติจะเคลื่อนอยู่กับตัวของเราทุกๆท่าน